เปรียบเทียบลูกกับเด็กคนอื่นที่ดีกว่าจะทำให้ลูกรู้สึกพ่ายแพ้คนอื่น แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเขาเองที่เคยดีกว่าจะทำให้ลูกรู้จักเอาชนะตัวเอง สมัยนี้เดินไปถามใคร เห็นมีแต่คนรู้มีแต่คนบอกถูกว่าการเปรียบเทียบลูกกับเด็กอื่นเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำแต่เพราะอะไรถึงไม่ควร หายากที่ตอบได้ และเอาข้อจริงพอถึงตาตัวเองที่บันดาลอารมณ์อยากเปรียบเปรย พ่อแม่เกินครึ่งมักหลุด เห็นลูกใครเก่งอัจฉริยะเห็นลูกใครน่ารักน่าหยิกเห็นลูกใครช่างพูดน่าชื่นใจ แล้วหันมามองลูกตัวเองไม่ใช่อย่างนั้น ก็อดไม่ได้ที่จะโพล่งลอยลมเข้าหูลูกบ้าง หรือกระทั่งละเมิดกติกาที่ตัวเองรู้เต็มอกบ้าง คือวันดีคืนดีก็พูดใส่หน้าลูกจังๆว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นบ้าง คุณไม่รู้หรอกว่าถ้าพูดกรอกหูลูกทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตลูก รู้ตัวอีกทีก็อาจต้องแบกรับภาระที่ลูกกลายเป็นวัยรุ่นอารมณ์เหวี่ยงสุขเกินจริงทุกข์เกินจริง3วันดี4วันไข้ และเป็นผู้ใหญ่ที่ทนทำงานที่ไหนไม่ได้นานต้องแบมือขอตังค์จากคุณไปตลอดชีวิต คุณไม่รู้หรอกว่าถ้าจำกติกาแม่นไม่เคยเปรียบเทียบลูกกับเด็กคนไหนเลย แล้ววันหนึ่งเบรกแตกเผลอปล่อยหมัดเด็ดสอยลูกคางลูกเต็มเป่า เอาแค่ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวที่จี้จุดนอกถูก ความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับชีวิตและตัวตนของเขาอาจพังทลายหายสูญไปในพริบตาแม้อุตส่าห์สร้างสมมานับ10 ปีดีๆอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ว่าลูกจะมีปัญหาแค่ไหนเป็นปมฝังแน่นเพียงใด ขอแนะนำให้รู้เสียแต่วันนี้ ไม่ต้องดูจากตำราไหนเอาตัวอย่างของจริงที่เห็นอยู่รอบตัวคุณเถอะ หรือจะเอาแบบใช้ตัวเองเป็นเครื่องประจักษ์ก็ได้ ย้อนนึกระลึกไปถึงครั้งยังเด็กยังอยากได้คำชมจากผู้ใหญ่ยังต้องการภูมิใจในชีวิตนี้ที่ไม่เคยรู้ว่าเกิดมาทำไม เวลามีใครชมเล็กๆน้อยๆความพองอกพองใจมันผลักดันให้ทำอะไรดีๆได้แค่ไหน แล้วตอนครูดุด่าเรื่องทำการบ้านผิดกับตอนพ่อแม่ติเตียนเรื่องตัวตน อันไหนมันแสบร้อนและเจ็บลึกกว่ากัน แล้วเคยโดนไหมบอกว่าไอ้ลูกคนนี้ไม่ได้เรื่องทำไมไม่เห็นเหมือนลูกคนอื่นบ้างอยากแลกลูกกับเพื่อนฉันเหลือเกิน จำได้ไหมว่าคุณน่าเศร้าไปนานขนาดไหนและหันไปเล็งตามองลูกคนอื่นท่าใด ความรู้สึกต้อยต่ำราคาต่ำไม่สามารถเป็นอะไรได้เท่าคนอื่นรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีใครต้องการ คือที่มาของอาการก้มหน้าเก็บกดคิดมากเจ้าปัญหาขาดความมั่นใจในตัวเอง ก้าวร้าวออกมาจากส่วนลึก ขี้อิจฉาริษยาออกมาอย่างตื้นเขิน ค่อยๆโตขึ้นแบบมีปัญหากับสังคม และที่สุดของที่สุดคือมีความรู้สึกเป็นศัตรูอยู่ลึกๆกับพ่อแม่ ถ้าบังเอิญลูกมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัว คุณอาจไม่มีวันได้เห็นความเป็นอัจฉริยะนั้น และถ้าบังเอิญลูกมีความน่ารักน่าพิศวาสเฉพาะตัวคุณอาจไม่มีสิทธิ์พบเจอความน่ารักนั้นเลย เพราะชาตินี้ทั้งชาติของเขาจะถูกบดขยี้จนบี้แบนด้วยตุ้มถ่วงแห่งความใจน้อยเก็บกด แม้แต่ตัวเขาเองก็อาจไม่ล่วงรู้จนวันตายว่าที่แท้ชีวิตเขามีค่ากับโลกได้ยิ่งกว่าที่คิดแค่ไหน หากอ้างว่า เปรียบเปรยไปเพราะอยากให้ฮึดสู้ให้ลูกอยากเอาชนะคำสบประมาท ก็ขอให้เข้าใจว่านั่นเป็นเรื่องของคนโตๆแล้วที่ได้ยินคำสบประมาทเชิงท้าทายท้ารบจากคนอื่น ไม่ใช่เด็กน้อยที่ได้ยินคำสบประมาทเชิงดูถูกดูแคลนจากพ่อแม่ตัวเอง เพื่อจะไม่เผลอก่อเรื่องไม่สร้างปัญหาให้กับลูกและตัวเองในระยะยาวโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ให้สังเกตอารมณ์อย่างเปรียบเปรยเต็มแก่ เห็นให้ได้ว่าโทสะจะเริ่มก่อตัวกลายเป็นแรงดันคับอก ความไม่ได้อย่างใจจะเค้นคอให้ขมวดคิ้วนิ้วหน้าก้มมองลูกเหมือนตัวเหม็นอะไรสักตัว แต่ก่อนจะเผลอหลุดปากให้ตั้งสตินิดหนึ่ง บอกตัวเองว่าโอเคจะระบายออกมาบ้างไม่งั้นอัดอั้นจุกอกตายแน่ ทว่าแทนการยกเอาเด็กอื่นมาเปรียบ ให้เอาตัวลูกเองในวันก่อนที่ดีกว่านั้นมาอ้างอิงถึง หรือมาทำให้นึกได้ว่าเขาเคยดีได้มากกว่าที่กำลังเป็น ถ้าลูกถูกกระทบกระเทียบเปรียบเปรยกับตัวเองบ่อยๆ ผลจะร้ายจะดีเขาก็ถูกโปรแกรมให้สู้กับตัวเอง เทียบตัวเองระหว่างวันนี้กับเมื่อวาน ถ้าจะไม่ได้อย่างใจก็ไม่ได้อย่างใจที่เมื่อวานทำได้ดีกว่านี้ มิใช่ไม่ได้อย่างใจแล้วดันไปอิจฉาคนอื่นที่เหนือกว่าตน แล้วรู้สึกว่าตนเองถูกปิดประตูสู้จากเงื้อมเงาของอะไรก็ไม่ทราบ แท้จริงแล้ว เงื้อมเงาลึกลับที่ว่านั้น ก็คือคำสบประมาทของพ่อแม่ที่คุ้มกะลาหัวเข้ามาแต่อ้อนแต่ออกนั่นเอง